วัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม โอ้โห เปิดตัวอลังการขนาดนี้นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากตัวนี้เลยครับ Gibson Les Paul Studio นะครับ นี่ของพี่ชายสุดหล่อนะครับ ส่งมาให้ set up ทำความสะอาด แล้วก็ตั้ง touching ทำความสะอาดพวก อุปกรณ์ต่างๆ ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ แล้วก็อุดหนุนเจ้า Boss GT-10 ด้วยนะครับ แล้วก็เลย set up ให้พร้อมเลยนี่นะครับ นี่คือเครดิตของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับ ใครจะส่งมา set up แบบนี้ก็ได้เลยนะครับ เชิญเลยนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเรา set up เสียงอะไรไว้ให้อย่างไรบ้างครับอ่ะนะครับ เริ่มจาก U01 เลยนะครับ เป็นเสียง clean ก่อนเลยอันดับแรก โอ้โห คมจัดประหลัดบอกเลย โอ้โห คมจัดจริงๆนะบอกได้เลยนะครับอ่ะต่อมาเป็นอะไรเอ่ย ว้าว โอ้โห นะฮะ เป็นเจ้าคอรัส นะครับนี่เราตั้ง balance ให้เลยนะครับเนี่ยเป็นคอรัสหวานๆเลย ถ้าเป็นเสียง clean นะครับ ถ้าเป็นเสียง clean ผมจะแนะนำนะครับให้เล่นนะครับเป็นปิกอัพผสมนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าปัดเป็นปิกอัพสองตัวมาเนี่ยมันจะแบบว่าสักๆแหลมๆหน่อย แล้วแต่คนชอบแต่สำหรับผมผมจะแนะนำเลยนะให้เล่นเป็นตัว ปิกอัพผสม แบบนี้จะไพเราะนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นเสียงอะไรเอ่ย โอ้โหลืมเลยนะว่ารีวิวอยู่นะครับเพราะว่าอะไรมันเล่นดีมันเล่นเขาเรียกว่า feeling มันได้พอ feeling ได้เสียงได้นะครับมันก็ทำให้เราอยากเล่นอยากจะฝึกนั่นแหละครับเป็นที่มาของคำว่า ศิลปินหรือจุดกำเนิดตำนานแบบคุณนี่เองนะครับนี่ต่อมา เสียงโซโล่เสียงโซโล่ผมก็จะใส่ delay ด้วย โอ้โหอันนี้เป็นเพลงช้านะครับนะต้องบอกก่อนนะครับโซโล่เพลงช้านะผมจะแยกไว้เลยระหว่างเพลงช้า1 preset เพลงไวแล้วก็อีกแนวนึงอะไรอย่างนี้นะครับนะก็คือถ้าเพลงช้าเนี่ยมันจะมี gain ที่ค่อนข้างจะน้อยกว่า จะฟังแบบชัดๆเป็นเม็ดๆ gain ไม่เยอะแบบผู้ใหญ่เล่นเลยครับ นะครับจะแบบนี้เพราะไพเราะเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับต่อมาแบงค์ที่2นะครับก็คือ U2 U2 ก็จะตั้งต้นเหมือนกันก็คือจะมีเสียง clean อยู่แล้วนะครับทุกแบงค์จะมีเสียง clean อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมี clean chorus นะครับจะมี clean chorus อยู่ด้วยนะครับผมก็จะตั้งไว้ให้เลย นะครับแล้วก็จะมีไดที่ค่อนข้างจะเพิ่มกว่าแบงค์แรกหน่อย โอ้โหคือมันเล่นง่ายเวลามันเล่นง่ายแล้วแบบมันก็แบบทำให้เราอยากเล่นอ่ะใช่ไหม นะครับประมาณนี้ต่อมานะครับ ไดจะเยอะขึ้นหน่อย โอ้โหมันเม็ดเม็ดดีจังเลยนะครับดีลง delay เนี่ยวิ่งกันปูดป๊าดปูดป๊าดเลยนะครับเดี๋ยวลองเบา delay นึง โอ้โห นะครับ นี่แหละครับนี่คือความเป็นมืออาชีพใครที่อยากได้ความเป็นมืออาชีพส่งมาให้ JUMBOH GUITAR FIRE set up หรือเข้าคอร์สเรียนได้เลยนี่บอกได้เลยว่าพวกนี้ นะคุณจะได้ sound แบบนี้เลยเห็นไหมครับอันนี้คือต่อหน้าตู้ต้องบอกก่อนนะเราเสียบกีตาร์เข้าเอฟเฟกต์แล้วจากเอฟเฟกต์เข้าหน้าตู้ Marshall เลยนะครับ ไม่ได้ต่อ send return อะไรนะครับ นะอ่ะต่อมานะครับเราแถมให้อีกนะแบงค์ที่3นะครับเป็นอะไรเอ่ย โอ้โหเป็น phaser หมอลำม่วนๆเลยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาไง นะครับมันมีเสียง clean เสียงอะไรก็ปกติอยู่แล้วนะครับอ่ะ โอ้โหคือมันเล่นเหมือนไม่ได้รีวิวจริงๆมันเล่นแบบแล้ว feel มันได้คือเรากีตาร์ถ้าเรา set up feel มันได้เอฟเฟกต์อย่างที่บอกไปคือมันทำให้เราอยากเล่นนะครับต่อมา อันนี้ก็จะบอกว่ามี gain ที่ค่อนข้างจะ เยอะหน่อย เห็นไหมครับมี gain เยอะหน่อย gain เยอะแต่ว่าฟังรู้เรื่องไม่ได้รกนะฮะ โอ้ delay สะใจมากนะครับนี่เดี๋ยวลองปรับ delay นิดนึง ว้าว ไม่ธรรมดานี่เลยบอกได้เลยเห็นไหมครับอ่ะ save แล้วก็ set up ให้เรียบร้อยนี่นะครับ save ไว้3 preset โอ้โห พี่ชาย3 preset นี่เรียกว่าเล่นกันทั้งวันทั้งคืนยังไม่หมดเลยนะครับนี่นะครับนี่คือความพิเศษของ JUMBOH GUITAR FIRE นี่เลยครับนะอ่ะแสดงให้เห็นเลยว่าใครที่จะส่งมาให้ JUMBOH GUITAR FIRE set up ก็เชิญได้เลยนะครับนะของจริงแน่นอน 1,000,000% นะเรามีเขาเรียกว่าแอมเทพๆนะครับหรือแอมดีๆอะไรพวกนี้นะไว้คอย set up ให้กับคุณเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงนี่เลยให้ดูนิดนึงเนาะ นี่เลยครับร้านเราเนาะ นี่หน้าร้านเราเห็นไหมครับ นี่ก็คือ นี่เลยเห็นไหมครับ อันนี้หน้าตู้ Marshall นี่ให้ดูนี่เห็นไหมครับ นี่นะ เห็นไหมครับ เสียบเข้าหน้าตู้เลยเห็นไหม นี่ครับนี่ขู่ชัดเจนขนาดนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับ ติดตามอยู่ก็ดูกันไปนะครับว่างๆก็ส่งมาก็ได้เนาะมีเท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันไปได้เลยไม่ใช่ปัญหาเนาะเราช่วยกันได้อะไรช่วยได้ช่วยกันเนาะ จัดไปนะหรือว่าใครจะส่งเอฟเฟกต์มา set up ก็ได้ หรือว่าใครจะซื้อขายแลกเปลี่ยนแลก turn นะกีตาร์เป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เป็นกีตาร์ตู้แอมเป็นเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นสายกีตาร์นี่เลยครับเบอร์ 0910 เพียง 170 เท่าไหร่นะ 179 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเบอร์ 10 เพียง 189 บาท โอ้โห 5 ชุดขึ้นไปส่งฟรีอีก โอ้โห ครบจบนะครับ หรือว่าจะเป็นคอร์สการเรียนการสอนของ JUMBOH GUITAR FIRE สอนกีตาร์สอนปรับหน้าตู้ สอนปรับ touching กีตาร์ทั้งหมด แล้วก็สอนปรับเอฟเฟกต์ทุกค่ายหูคอร์สนี้ดีต้องบอกได้เลยว่า ใครอยากมี sound เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว ใครอยาก sound เทพๆต้องเข้าคอร์สนี้เลยนะครับ เห็นไหม โอเคครับผมนะ confirm นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเรียบร้อยแล้วก็เอฟเฟกนะครับใช้งานได้ปกติเรียบร้อยแน่นอนครับผมนะฮะอ่ะโอเค ซื้อของกับผมต้องชัดเจนแบบนี้มีรีวิวชัดเจนไม่ต้องห่วงนะครับนะขายจริงส่งจริงนะถ้าไม่จริงเนี่ย ให้ทายตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นะฮะเกือบเกือบนะเกือบเกือบ25,000กว่าหรือเกือบเกือบ30,000นี่เลยครับ ของที่พี่ชายเขาส่งมา ถ้าเราไม่มีเครดิตจริงเขาไม่ส่งมาหรอกครับใครเป็นคุณจะส่งไหม เอาไปให้ ใครก็ไม่รู้ที่ set up ถูกไหมไม่มีใครกล้าส่ง แต่แน่นอนนะของผมมีร้าน มีเครดิตเป็นแอดมินกลุ่ม และมีตัวตนจริงๆนะสามารถเช็คเครดิตได้ทุกกลุ่มนี่นะครับพี่ชายจึงส่งมา ไม่ใช่เฉพาะที่พี่ชายนะ คือหลายๆคนบอกได้เลยเอฟเฟกเนี่ยเป็นหลักหมื่น ที่เขาส่งมาพี่จัมโบ้มา test ก่อนเลย test เสร็จค่อยโอนเงินนี่ครับโอ้โหแบบนี้ก็มีนี่นะฮะมีที่นี่เลย เพราะว่าอะไรนะครับ เราไม่ดราม่ากันนะ ที่อื่นจะยังไงไม่รู้ แต่ที่นี่นะคุณเสพคลิปผมประจำคุณจะเห็นความจริงใจ คนคนนี้เป็นคนที่จริงใจผมบอกได้เลย นะครับนะพูดแบบไม่ต้องมีสคริปต์นะเพราะว่าเราไม่มีการ no fake no ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ เราพูดมาจากความจริงใจนี่ครับนะใครที่จะซื้อของกับผมนะคุณต้องอุ่นใจ คุณต้องสบายใจนะครับแล้วคุณจะต้องได้ของที่ดีจริง ๆ เท่านั้นเลยนะครับ บอกได้เลยร้านนี้คุยหน่อย แต่อร่อยแน่นอนนะครับอ่ะโอเค จัดไป confirm ใช้งานปกติแน่นอนครับผมนะสำหรับ Gibson ตัวนี้แล้วก็ Boss GT-10 นะครับนะไปถึงพี่ชายก็เสียบสายแจ็คเปิดเครื่องแล้วก็ ต่อได้เลยนะครับนะเราก็แนะนำวิธีการต่ออีกนะครับนะเมื่อของถึงเสร็จปุ๊บเราก็แนะนำพี่ชายต่ออย่างนี้ อันนี้ต่ออย่างนี้นะครับได้เลยอีกนะ ไม่จบแค่นี้นะ หมายว่าถ้าของถึงเนี่ยคุณสามารถจะวิดีโอคอลหรือถ่ายรูปมาได้เลยนะครับพี่ต่อยังไงผมแนะนำผมหน่อยผมมือใหม่อะไรเงี้ยอย่างนี้ก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหมคือมันเป็นมืออาชีพไง แต่ถ้าคุณซื้อกับคนอื่นเนี่ยเราไม่รู้ว่ายังไง ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ปัญหาให้คุณได้หรือเปล่าถูกไหม ทุกคนเนี่ยซื้อเพราะว่าเรามีปัญหาอยู่แล้ว เราอยากจะแก้ปัญหาถูกไหมแต่ถ้าซื้อผมเนี่ยผมรู้หมดทุกจุด ต่อยังไงอะไรต่อยังไง คุณจะ send return หรือคุณจะมารูปแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ จะพ่วงก้อนอีก หรือจะต่อเข้ามิกเซอร์ใช้โหมดไหนอะไรยังไง ปรับ system ยังไง โอ้โห รับรองเราเขาเรียกว่า ขลุกเรียกว่าขลุกอยู่ในนี้เลยนะครับ เราไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่แบบซื้อมาขายไปไม่เรียนรู้ไม่ใช่นะฮะคือเราเป็นผู้รู้จริงๆ และเราตอบโจทย์ได้ด้วย นี่ครับนะ ของ JUMBOH GUITAR FIRE เท่านั้นจัดไปขายจริงส่งจริงชัวร์1,000,000%จัดไปครับ